วันนี้จะขอนำเสนอวิธีง่ายๆในการทำความสะอาดเครื่องทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองเป็นโลหะที่มีส่วนผสมระหว่างทองแดงและสังกะสี ในส่วนผสมที่จะผสมเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของทองเหลืองค่ะ แต่ส่วนใหญ่ทองเหลืองที่ใช้กันอยู่ทั่วไปจะมีอัตราส่วนของทองแดงเกินกว่า 50% ที่เหลือจะเป็นอัตราส่วนของสังกะสีค่ะ อัตราส่วนของทองแดงถ้ามีมากกว่าสังกะสีมากเท่าไหร่ ความทนทานต่อความร้อนและความแข็งแรงก็จะมีมากขึ้นค่ะ คุณสมบัติที่สำคัญของทองเหลืองคือแวววาว ทนต่อแรงกระแทก ทนต่อความร้อน ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี สำหรับตาชั่งอันนี้นะคะ พี่ซื้อมาเหลืองสวยมันวาวใหม่เอี่ยม แต่ว่ามาตั้งตากลมไว้นานมากเกินไป ก็เกิน1 ปีค่ะ ตาชั่งก็มีปฏิกิริยากับอากาศ กับออกซิเจน แล้วก็ฝุ่นนะคะ วันนี้พี่ก็เตรียมน้ำมะนาว จากมะนาวที่เราใช้ไม่ทันก็มาบีบใส่ถ้วยไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีมะนาว ก็ใช้มะขามเปียกแทนได้นะคะ สองอย่างนี้จะมีความเปรี้ยว แล้วก็มีคุณสมบัติในการขัดเครื่องทองเหลืองได้ดีมากค่ะ อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เตรียมไว้เลยค่ะ
ก็มีฟองน้ำ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นฟองน้ำล้างจานเก่าๆ หรือสกอตไบรท์ที่ไม่คมมากนะคะ แต่ถ้าเป็นฝอยเหล็กแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เครื่องทองเหลืองเนี่ยมีการขูดขีดเสียหาย เพราะว่าอันนี้จะเป็นทองเหลืองเครื่องประดับ อันดับแรกเราก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ล้างซะก่อน ล้างฝุ่น ล้างเศษใยแมงมุม แล้วก็ล้างเศษสีดำๆเป็นคราบออกก่อนค่ะ ถ้าเป็นของใช้ที่มีค่าน่าถนอมจริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้สกอตไบรท์เท่าไหร่นะคะ ก็ควรใช้เป็นฟองน้ำอ่อนๆธรรมดาก็เพียงพอแล้วค่ะ สมัยที่พวกเราเป็นเด็กๆนะคะ ครอบครัวของบ้านไหนที่มีลูกมีหลานเป็นผู้ชาย หรือคุณพ่อของครอบครัวก็น่าจะจำกันได้ หรือถ้าใครเรียนลูกเสือ หรือว่ามีสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำจากทองเหลืองชิ้นเล็กๆ ก็จะรู้จักครีมชนิดหนึ่งอะค่ะที่เขาใช้ขัดเครื่องทองเหลืองนั่นคือบรัสโซ BRASS คำว่า brush คำนี้ แปลว่าทองเหลืองค่ะ เดี๋ยวนี้นอกจากบรัดโซแล้วก็ยังมีอีกหลายยี่ห้อนะคะ ที่บ้านพี่ก็มีนะคะ น้ำยาขัดเคลือบเงาทองเหลือง แต่ว่างานนี้ไม่ขอใช้ค่ะ เพราะว่าต้องการความสะอาดลื่นมือด้วยค่ะ ถ้าใช้น้ำยากลุ่มพวกนั้นมันก็จะมันๆนะคะ แวววาวนิดนึง พี่ก็จะล้างทำความสะอาดสัก2รอบนะคะ เพื่อให้ ฝุ่นออกให้หมดค่ะ เมื่อทำการล้างเรียบร้อยแล้ว พี่ก็จะนำมา ขัด ให้มันใสสะอาดนะคะ โดยปกติเนี่ยที่บ้านพี่ก็จะใช้น้ำมะนาวหรือไม่ก็น้ำมะขามเปียกแล้วแต่จะมีอะไร แต่วันนี้มีทั้งสองอย่างก็เลยนำมาใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ คราบมันติดแน่นดำมากค่ะ ลองเอา ฟองน้ำถูเปล่าๆเนี่ยถูไม่ออกค่ะ ก็ยังจะดำอยู่อย่างนั้นนะคะ ถูไม่ค่อยออก เดี๋ยวเอาฟองน้ำเนี่ยไปแตะกับ น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำมะนาวเพิ่มขึ้นมา คราบดำๆก็จะ หลุดออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ น้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการทำละลาย นะคะ ความสกปรก มันก็จะออกไปได้ง่าย ยิ่งผสมมะนาวเข้าไปมะขามเปียกเข้าไป มันก็จะลื่นมือมากขึ้น ก็สะอาดได้เร็วค่ะ เวลาขัดด้วยฟองน้ำก็เบามือหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำยาล้างจาน เรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้ขัดความสกปรกออกมาได้ ทีละนิดทีละนิด ทำแรงก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตาชั่งนี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการพิจารณาความยุติธรรม ถ้าหากลวดสองเส้นสองฝั่งไม่เท่ากัน ก็จะเสียสมดุลทำให้ หมดคุณค่าไป ในที่นี้เนี่ยพี่จะไม่ต้องการให้มันเงาวับเหลืองแวบ เหมือนดั่งของใหม่นะคะ พี่ยังต้องการให้เขา มีลักษณะของความเก่าความเก๋า แต่ว่าตาชั่งอันเนี้ยไม่ได้ซื้อของเก่ามานะคะ ซื้อของใหม่มาจากร้านขายทองเหลือง ก็จะตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ย ก็จะห่อพลาสติกมาอย่างดีค่ะ ถ้าหากเราไม่นำมาใช้งานเลย แล้วก็ เราห่อพลาสติกไว้ มันก็จะไม่เจอกับกระบวนการออกซิเดชันของพวกออกซิเจน อากาศอะไรพวกนี้ มันก็จะไม่ดำถึงเพียงนี้นะคะ พี่ก็ขัดแบบเบามือนะคะ ดูสีดำนี้นะคะ พอแตะน้ำมะนาวเข้าไปถู แล้วก็น้ำยาล้างจานปุ๊บ ก็เงาวับขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ความเปรี้ยวแล้วก็สารทำละลายก็จะช่วยให้ เงาวาวแล้วก็สะอาดขึ้นค่ะ แล้วก็ดูเก่าดูเก่าดีด้วยนะคะไม่ถึงกับใหม่เอี่ยมเหมือนตอนแรกๆที่เราซื้อมา ของพวกนี้เก็บไปเก่าๆมันก็ดูมีคุณค่านะคะ แต่เก็บเยอะมากเกินไปมันก็รกบ้านนะคะ เก็บให้พอดีพอดีนะคะเพราะเราก็ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นสถานที่เก็บของเก่ามืออาชีพ สักพักหนึ่งก็จะนำน้ำมะนาวนะคะมาแช่แล้วค่ะ เพราะว่าขัด มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็แช่ไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเอาอีกชุดหนึ่งมาขัดนะคะแต่ชุดนี้จะใช้มะขามเปียกแล้วก็น้ำยาล้างจานใช้ฟองน้ำอันเดิมค่ะ น้ำมะขามเปียกพี่มีเยอะค่ะรอบนี้พี่ก็เลย เทซะชุ่มเลยค่ะ เพราะต้องการให้เขาเกิดปฏิกิริยาเร็วๆไวๆแต่ถ้าแช่ไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย ทองเหลืองกับ ธาตุสังกะสีที่อยู่ในทองเหลืองมันก็จะถูกกัดกร่อนได้ง่ายนะคะอาจจะทำให้เขาเป็นรูหรือว่าเป็นรอยแหว่งได้นะคะ เพราะว่าทองเหลืองพวกนี้เขาหล่อมา การหล่อเนี่ยบางทีมันอาจจะมีรูอากาศอะไรพวกนี้มันจะยิ่งลึกมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าเราทำเนี่ย เราก็อย่าแช่นาน นะคะรีบทำรีบเช็ดรีบขัด ใช้ฟองน้ำนะคะเป็นส่วนใหญ่ หรือเป็นผ้าเก่าๆที่มันมีความหยาบนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีฟองน้ำก็จะช่วยได้ ดั้งเดิมจริงๆครอบครัวพื้นบ้านไทยเราเนี่ยนะคะจะ แนะนำให้ใช้มะขามเปียกเป็นส่วนใหญ่ค่ะในการขัดเครื่องทองเหลือง แต่ว่าสมัยนี้มะขามเปียกก็มีราคาสูงไม่แพ้มะนาวเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีมะขามเปียกไม่มีมะนาว ใช้น้ำส้มสายชูก็ยังได้นะคะผสมกับน้ำยาล้างจาน ก็ขัดได้เหมือนกันค่ะ นะคะอันไหนที่ถูกแล้วก็ไม่แพง เราก็ใช้อันนั้น ก็ขัดขัดถูๆไปนะคะเบาๆมือค่ะ ตามจริงไอ้ก้านเนี้ยมันถอดออกมาได้นะคะแต่ว่าตอนที่พี่ถ่ายทำวิดีโอพี่ลืมถอด มันจะมีเกลียวอยู่ข้างในนะคะถอดออกมาได้ แต่ทีนี้มันก็จับถนัดมือดีค่ะพี่ก็เลย ขัดขัดถูๆไปอย่างนั้นนะคะ ก็เชิญทุกท่านลองสำรวจเครื่องทองเหลืองในบ้านนะคะว่ามีอะไรที่ เหลืองๆดำๆ แบบของบ้านพี่บ้างก็ลองเอามาขัดดูนะคะ น้ำนี้ก็จะเป็นสารละลายมะขามเปียกเจือจางแล้วนะคะก็จะแช่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวก็จะมาขัดล้างอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้พี่ก็ถอดจุกฐานออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแช่น้ำไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็มาขัดอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ล้างเอาน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวเจือจางออก แล้วก็มาทำความสะอาดหลายๆรอบ พอล้างความเปรี้ยวของมะนาวและมะขามเปียกออกไปแล้วนะคะ พี่ก็จะมาใช้น้ำยาล้างจานล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบนี้จะใช้น้ำยาล้างจานเปล่าๆเพียวๆเลยนะคะ แล้วก็จะใช้สกอตไบรท์นะคะ ขัดเพื่อให้มีความมันวาวอีกสักนิดนึง นะคะ แล้วก็จะล้างคราบความเปรี้ยวออกไปด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดหลายๆรอบนะคะ เพื่อล้างความเปรี้ยวออกจากตาชั่งให้หมดค่ะ และนำผ้าแห้งมาเช็ดให้แห้ง เราจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างสีของฐานตาชั่งกับถาดตาชั่งนะคะ คนที่ผลิตเนี่ยเขาตั้งใจให้ถาดตาชั่งมีความแข็งแรง เพราะว่ามันจะบางกว่าตัวฐานนะคะ ตัวฐานจะมีสีเหลืองมากกว่านั่นหมายถึงว่าปริมาณทองแดง ที่อยู่ในตัวฐานจะ น้อยกว่า เพราะว่าตัวฐาน จะมีความหนาและแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นับว่าการผลิตก็มีความละเอียดพอสมควรค่ะ ดูจากสีถาดและสีของฐาน ที่แตกต่างกัน เพราะจำนวนของทองแดงที่ผสมอยู่ไม่เท่ากันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณากดเข้ามารับชม หากมีความคิดเห็นประการใดฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามกันต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความแข็งแรงได้รับความยุติธรรมตลอดไป และมีความโชคดีตลอดกาลขอบคุณมากค่ะ